วันนี้ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอบ้านด่านลานหอยได้จัดกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้าน กับผมนายจะลอบุญดีกำนันตำบลตลิ่งชันได้จัดกิจกรรมร่วมกับทางอำเภอบ้านด่านลานหอยตำบลตลิ่งชันก็จะมีกลุ่มทอผ้าผ้าย้อมดินกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านวังหาดกลุ่มน้ำพริก ของหมู่ที่เก้าบ้านลานกระบือของเราตำบลตลิ่งชัน มีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พวกเราได้นำกิจกรรมมา ร่วมกับคณะกรรมการกรรมการหมู่บ้านของอำเภอบ้านด่านลานหอยในวันนี้
งานด้วยความอดทน เหมือนทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน เยี่ยมเยียนพบปะพูดจา เจอหน้าก็ทักทายผูกพัน ไว้ใจเปิดใจหากัน มีปัญหาจะได้ช่วยบรรเทา คณะกรรมการหมู่บ้าน รากฐานหมู่บ้านรากฐานแผ่นดิน พัฒนาก้าวหน้าทั่วทิน เข้มแข็งพร้อมเป็นกำลังสำคัญ คณะกรรมการหมู่บ้าน ทุ่มเทมั่นคงและสร้างสรรค์ล้อมรวมใจเข้าไว้ด้วยกัน เป็นรากฐานเพื่อประเทศไทย เข้าถึงทุกๆปัญหา เดินหน้าร่วมแรงแก้ไข